สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาตามรีวิวเพจเพจหนึ่งไม่มาไม่ได้จริงๆเพราะว่าเมนูแต่ละเมนูที่เขาลงไว้คือยั่วมากแม่เราต้องมาลอง แต่เหมือนทางเข้าจะมีแต่ป่านะทุกคนเพราะว่าเราเลาะมาเราเห็นป้ายแล้ว แต่มันมีแต่ป่าทุกคนไม่น่าจะเชื่อว่ามันจะมีร้านอาหารอยู่ในนั้น เห็นป้ายไหมเดี๋ยวซูมให้ดู
มันอยู่ในป่ามันไม่มี มันไม่มีร้านอะ เปิดถึงหกโมงครึ่งเหรอ นี่ไงขนมปังกระเทียมโอ้โห ดูทางเขา มันเหมือนไม่มีร้านนะทุกคน ใครขับผ่านเข้ามาคิดว่าไม่ไม่ใช่ มันคงไม่มีอ่ะ หลอกกูมาฆ่าหรือเปล่าเนี่ย โอ้ทางเข้า ฉันเป็นคนหนึ่งถ้าไม่มีเพจก็ไม่เข้ามานะคะ โหทางเข้า ครับ
มีหมาหนึ่งตัว
เมีย ถ้าไม่มีเพจนี่คือไม่มาจริงนะ
มีเปล่าใช่ไหม
ไหนไหนบ้าใช่เหรอ
ไม่ดู
มันมีป้ายเยอะ
อันนี้
ดูสิ มีแต่ป่า
เอาไปบ้านคนด้วย
โอมอะไรอ่ะ ดูป้ายดู
เลย
แต่ว่ารถโอ้โหดูทางไม่น่ามีร้านสเต็กอะ บอกเลย ในป่าจริงๆ มีรถอยู่นะทุกคน โอ้โห ไหนน้ำตกเธอ
ก็มี
ไหนน้ำตก มันมีร้านอาหารอยู่จริงครับ อืมอืม โอ้โห มันมีร้านอาหารอยู่จริงนะคะทุกคน
คือโชคดีมากปกติเขาไม่ให้นั่งทานนะคะ แต่วันที่เรามาเขาคลายล็อกให้นั่งทานได้แล้วนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ววันที่เรามาคนก็น้อยด้วยมีนั่งแค่สองโต๊ะเอง
โอเค โอเค ไหนคนนะ ไม่อยากไปตรงไหนวะ เออ นี่ไงอู้บรรยากาศโอเค ปึ๊บ นี่ไงน้ำตก นี่ไงน้ำตก อืม ฮะ ข้างในก็มีไง ปึ๊บ ไหนน้ำตกเธอฉันยังไม่เห็นน้ำตก ปึ๊บ
นี่ไง
นี่ครับมากับคนจนครับ
ขณะที่นั่งรออาหารที่เราสั่งไปคือเขามีขนมปังกระเทียมมาให้เราทานฟรีด้วยกลิ่นหอมมากน่ากินสุดๆเลย
ร้อนหาด่าน
มาแล้วทุกคนเมนูแรกสเต็กกระทะร้อนคือมันร้อน
เต็กกระทะร้อนด้วย
หนีหนีเลย
จริงๆ
อืม
คนถือเลย
ควนมาก โอ้โหกระทะร้อนมากเลย อันนี้อะไรวะทีโบนเนื้อนะคะ
ต่อไปเมนูที่สองที่เราสั่งมา ผัดไทยทะเล ว้าวมาก น่าทานมาก
อะไรกินอะไรได้
ผัดไทย
ผัดไทย ได้อะไร
เมนูที่สามของเราเองสปาเกตตี้ขี้เมา
นี่ของเรา น่ากินมาก ที่ขี้เมาทะเล ปุ๊บ เราสั่งมาสี่อย่างนะคะวันนี้ลองลองครั้งแรกร้านในป่า
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
เชื่อเลย
อร่อยผิวอ่ะ
อร่อยเลยหิว
คือตั้งแต่อาหารมาเสิร์ฟเธอโซ่อย่างเดียวเลย นี่เป็นสเต็กเนื้อทีโบนนะจ๊ะ
อืม
ละมุนมากแม่
โอ้โห อือหือ เรียบ เรียบ อือหือเรียบครับ
สิบเต็มสิบไม่หักเลยครับ ทานอิ่มแล้วก็ไปเล่นกันจ้าสองพ่อลูกวิ่งตลอนตลอนเลย
โอ้โหไม่สนเลย
ฝากช่องไว้ด้วยนะคะ
แค่นี้นะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย